เราได้ skull chest อ่ะอยู่ในไหนเวทอยู่ในเวทมนต์แล้วเปล่านี่นะฮะ
อ่าฮะ
skull chest คืออะไรนะวันนี้เราหาข้อมูลมาก่อนอยู่แล้วนะครับว่ามันคืออะไรมันคือ Ender Chest ในโลก Don't Starve ครับผม
นั่นแหละครับทุกคน
เก็บของใส่นี่ไปเลยอันนี้
ขอมันฝรั่งหน่อยครับ
นี่เอาไป
เลยพร damage พรระวังนะ
นะ ตกแล้ว
กูงงมากเลยกูทำหญ้าตกไปได้ยังไงวะ
มันอาจจะตกระหว่างที่อะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ผมว่าผมไม่ได้เอาหญ้าออกเลยนะ
โอเค ตามบัตเตอร์แลบก่อนมันน่าจะใกล้ตายแล้วนะ พันกว่า
เออเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือน้อย
มาตาตีขาตีขาตีเลย ทันไซ โอเค easy easy ตีเลยตีเลย โอ้ยกระเด็นด้วย
พี่เหลือขา
โอเคได้ตีอยู่โอเคพี่ยังไม่ได้เหรอ
นี่ เอ้า
อ๋อนี่ขาอีกขาหนึ่ง
อีกขานึงอยู่ไหนวะ
โอเคตีเลยตีเลยโอ้เดี๋ยว ได้อยู่ตายมึงอะตาย ไปซะ โอเค
แม่งเลย
ของที่ต้องเอากลับเอาก่อนเลยตอนเนี้ยกูต้องเอา fragment มาเยอะๆเลยเพราะกูจะได้ไปทำนาฬิกากูจะใส่สูตรอุ้ย
Okay.
ดีนะ
Lazy Emperor
โอ้นาย
เยี่ยมเลย
โอเคตอนนี้เขาอยู่กับผมเออพี่หิวแค่ไหนอะ
ตอนนี้เต็มเพราะกูซัดน้ำผึ้งไปหมดอ่ะวัวน้ำผึ้งมาหมดบ้านอ่ะกูพูดงี้เลยดีกว่า
โอเค
สัตว์แทบไม่มีเวลากินอ่ะเกือบอดหิวตายนะเมื่อกี้
โอ้ยผมก็เกือบเหมือนกัน
เดฟเวิร์มครับผม
สะได้ วัวเลือด400เหลือ400อ่ะ
งั้นทิ้งวัวไว้ก่อนทิ้งวัวไว้ไกลก่อน
กูเอา Bug Zapper นี่แหละเอ้ยกูเอา Morning Star นี่แหละ
Okay.
มาแล้วมาแล้วเดฟเวิร์มมาแล้วระวังนะระวังนะ
ตะเกียง วั
มา
วพี่
เอามันเดินหน้าทำไมเนี่ย
ไอ้เชี่ยแต่ลืมไปมันมี
โอเคมันวิ่งกลับไปหากระดิ่งโอเคได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคโอเคอยู่ที่ผมเยอะไวเปอร์ไวเปอร์ เป็นเงาเป็นเงาเคลียร์ก่อนเลยของพี่ของผมเยอะ
เดี๋ยวกูไม่
ไอ้เชี่ยวัววัวมึงเดินไปเดินมาอย่างงี้กูจะ
ไอ้วัวโง่เอ้ยอีนิดนึง มึงไปโอ้โหวัวแม่งวัวมึงอย่าแทะวัวกูไป
มาลอยไปตัวหนึ่งทีทีละตัว
มึงอะ
ยังไม่เต็มเลย
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงไอ้โง่เอ้ย
เฉียด
เฮ้ย โอ้
ไอ้แหลกเซฟแหลกเซฟไอ้เชี่ย
แหลกเซฟเกือบตาย
เอ้ยแตก
ไอ้สัตว์ ไม่นะ
ชิบหายแหละ
อุตส่าห์สู้บอสได้เลยนะ
พี่แม่งเป็นธรรมเนียมกูตลอดแหละ
โอ้โห เกือบไปแล้วกูแม่งตัวเงาดิแม่งเหี้ยจริงโอ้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 กอแตกกอแตก ทันไหมป้า ครับนานมากครับป้า เกาะเร็วเกาะป้า
อีสา
เกาะ ป้าป้าเร็วโอเคได้ทันโอ้
ป้ามืดป้า
ตรงนี้แม่งแหลกเลยอ่ะของเยอะอ่ะ frame rate กูตกโอ้ โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้หนึ่งหนึ่ง
เร็ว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 
หนึ่งโอ้โหเมื่อกี้เกือบครบปี
แม่งเอ้ย
อีกทีหนึ่ง Sanity Dead Sanity Sanity กูไปแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอบอีกนิดเดียวแป๊บนึง
ไฟไฟไฟ
ไฟ ไฟ
lantern หมดของผมยังเหลือเติมได้ไหมเติมก่อน
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง หมดมึงโอ้ โอ
ชุบเร็วจังหวะนี้แหละมันด้าบ้าอยู่อะเร็วป้า
้ ชุบแต่ชุบมันไม่ได้สตินะอันเนี้ยของวันด้า
เหรอ
เออ แหลกมากเลยแหลกมากโอบของตรงนู้น
แป๊บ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหิวหิวหิวป้าหิว
โอ้ย
เดี๋ยวกิน
ป้าป้าป้ามีอะไรกิน
โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้
โอ้ย
แป๊บนึงนะกูไม่ไหวแล้วกูต้องวางแคมป์ไฟแล้ว
เอาเลยเอาเลย โอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้ my god โอ้รอดครับผม
ยังรอดอยู่เว้ยี
เมื่อก้ตอนเหลือ1 ปีอ่ะเข็มยาวแม่งกำลังจะถึงเลข12แล้วเว้ยโอ้แม่งประมาณเลข11แล้วอ่ะ
มีหญ้าเหลืออีกไหมเนี่ยหญ้าไม่มีแล้วนะ
เอาย่าพี่เหลือ22อ่ะแบ่งไปครึ่งหนึ่งก่อนไปโอเคครับตอนนี้ผมต้องเก็บ thulecite มาก่อนเพราะว่า thulecite มันเป็น ของที่จะไปทำนาฬิกาได้นะครับมี light bulb เปล่า
ไม่มีเลยครับ
ไอสัตว์
โอ้โหมึงยังตามพวกกูมาถึงที่นี่
เดี๋ยวอ่ะนี่ light bulb ไปก่อน เตรียมตัวเตรียมตัว
ไอ้เชี่ยกูขึ้นวัวก่อนเดี๋ยวเอ้าไปกินทำไมเล่า
อะ
อะไรอะไรมา
อะ ไรไม่รู้ไม่ใช่ว่ามึงเรียกบอสอะไรสักอย่างออกมานะ กูแตกจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
บีฟแทงมึงตื่นเดี๋ยวนี้
เร็วเข้าโอ้โห โผมึงอี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าประจำที่ได้อยู่ถ้าประจำที่ได้อยู่
บีฟแทงมึงตื่น
แม่งเหมือนล้อเล่นน่ะโอ้
เออดีว่า
โอเคตีอยู่ตีอยู่ดีนะระยะตีกูยาวมาก
เฮ้ยเดี๋ยวหมวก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 กูเพิ่งคาบมาเมื่อกี้เอามาใส่ก่อน
เออ โอเค เออแล้วบีทีเดียวนี่นอน <laughs> เกือบนอนเลยนะ มัน50เลยนะอีกทีนึงโอเค
50
โอเค โอ้ยเชี่ยเอ้ยนี่ถ้าไม่ใช่วันด้านะ <laughs> ถ้าไม่ใช่วันด้าแล้วกูอาจจะตายไปนานแล้วก็ได้นะเนี่ย
น่าจะตายตั้งแต่เดดเวิร์มเลยแหละ
ไอ้แค่ท่านเล่นวินสันอยู่อะคือวินสันแม่งบอกลา
เออดีไอ้ตรงกล่องอ่ะเอาของไปรวมที่กล่อง
อ่ะโอเค
อะไรที่จะเอาอ่ะเออใส่กล่องไว้ก่อน
เออความคิดดีว่ะแม่งของเยอะมากครับทูเลสโอ้โห fragment กูเหลือเฟือแล้วเนี่ยโอเคตอนเนี้ยเราได้ Ancient Key แล้วนะครับผมนะคราวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปสู้กับ Ancient Survivor นะครับซึ่งทางเชื่อมอ่ะมันจะอยู่ตามเสาหนวดยักษ์เว้ยเดี๋ยวต้องไปฆ่ามันด้วยนะ
พี่พีครับผมเพิ่งลืมนึกเรื่องสำคัญไปเรื่องหนึ่งเว้ย
นั่นก็คือ
Ancient Key เอาขึ้นข้างบนไม่ได้เราต้องเดินฝ่ากลับออกไป
เออว่ะ
อ๋อ
โอเค กูรู้ละ กูทำนาฬิกาใหม่ เอ๊ะ ก็ไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้มันจะหล่น
โอบมี flint กับทองไหมกูทำเครื่องย่อยตรงนี้ได้เลย
ทองมี
แล้วกูทำใหม่เลย เดี๋ยวพี่จะทำนาฬิกา warp อันใหม่เลย แล้วก็ mark จุดใหม่เอา
แล้ว
แล้วเดี๋ยวกูจะ mark จุดนี้ไว้แล้วเดี๋ยวกูกลับบ้านใช่ไหมไป mark อีกจุดหนึ่งที่บ้าน
อ๋อแล้วก็กลับลงมาเออแล้วก็
เออโอเค แล้วก็ค่อยกลับขึ้น
เป็นหลุมกระโดดแล้วก็กลับมาโอเค
ใช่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 โอเค
ทองมีทองมีที่พื้นก็ตกอยู่เนี่ยสองเนี่ยที่พื้นหยิบเลยได้เลยเนี่ย
ขอหน่อยขอหน่อยโอเค ดีนะเนี่ยที่มีไอสัตว์ถ้าไม่มีนะ
ไม่ใช่ flint โอเค flint มี flint จากหินน่ะ
มี โอเค Clock Maker 2 มา ขอบคุณครับผม โห ดีนะเนี่ย นี่ถ้าไม่ใช่วันด้านะ
กับแพวันด้า
เออ
แม่ง
โอเค ย่อยครับ โอเค ได้ของมาแล้ว Backstrike What โอเค แล้วก็ mark จุดตรงนี้เอาไว้ โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะโอบเดี๋ยว
นั่นดิ
calculate ก่อน เดี๋ยวเอาของกลับไปให้ได้เยอะที่สุดก่อน โอ้โห ทีเนี้ย timepiece กู โคตรเยอะ โอ้โห อิ่มอิ่มไปเลยไงล่ะ Ancient Key ใช่ไหม คือถ้า warp ไปอ่ะ มัน warp ผ่าน wormhole ไปได้หรือเปล่าวะ
น่าจะได้มั้งครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่เดียวกันนะ
Home ไป เอาล่ะ ขอให้แผนนี้มัน work แล้วกัน จะได้ไม่ต้องเดินลัดกลับมาเก็บใหม่ เราห่อใน bundle wrap ได้ไหมวะ
เออผมไม่น่าได้ปะอย่าห่อเลยอย่าห่อเลยเสี่ยง
โอ้เอาวะ บอสใต้ดินตอนนี้สำคัญจริง ๆ อ่ะ เหลือแค่ Ancient Guardian ตัวเดียวครับ เอ้ย ไม่ใช่ Ancient Guardian
Ancient Forever
Ancient Forever ตัวเดียวครับ โทษทูมาเป็นบอสอะไรนะ optional นะครับผมนะ
เอาพี่ทำ
Okay.
timepiece หล่นไว้ชิ้นหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวลงยังไงก็ลงไปอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวเราต้องตีเศษฟอสซิลด้วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปก่อน
อือฮึ
เดี๋ยวกลับมาก่อนก็ได้ แม่งเอ้ย เราผ่านสงครามอันดุเดือดอย่างนั้นมาได้ยังไงวะ
ได้เลย
แล้วมันเป็น first try ด้วยนะ โคตรน่ายินดีเลย
อ่ะเอาของตกแต่งแรปลงไปด้วยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเป็นที่ระลึก นี่เราฆ่าบอสใน uncom เลยนะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เนี่ยมีสเก็ตด้วยเนี่ยเอาไปด้วยอ่ะเอาหยิบไปด้วยไหมเนี่ยเวิร์ดนั่งนั่งรอวันด้ามารับอยู่เนี่ย
เออ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ลงตรงนี้เลยไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงมาตรงนู้นก่อนแล้วก็ mark จุดไว้ โอเค แล้วก็ เฮ้ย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 กูได้ยินเสียง badger มึงจะมาท้ายฤดูไม่ได้นะ
อะไร เดี๋ยว มึงจะมาตอนนี้ไม่ได้นะเว้ย
ใช่ใช่กูได้ยินเสียง badger ชัดเลยไอ้เชี่ยแสดงว่าแบบการที่เราไม่รอให้บอสเกิดนี่คือบอสจะเกิดตอนที่เราขึ้นมาจากถ้ำเหรอ จะ save ไว้ตรง base หรือให้ save ไว้ตรงทางขึ้นเลย
save ไปตรงฐานก็ได้ก่อนก็ได้ไอ้อีกฐานพังๆของเราอะไอ้เชี่ยแมงมุมแมงมุมลงมา
เดี๋ยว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 
สัตว์เอ้ย
ชิเปกละชิเปกละแป๊บแป๊บแป๊บโอบเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรีบไปช่วยแป๊บนึง
พี่ครับเร็วหน่อยก็ดีนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพิมพ์พิมพ์เร็ว basement โอเคเรียบร้อย warp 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 อันไหนอันไหนวะอันไหนไป guardian โอเค warp ไปโอเคมาแล้ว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  โอ้ระวังเออโอเค ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยกูเกือบตายแล้วเมื่อกี้
โอเคเทลเทล hard
แม่งอยู่ๆก็ไต่ลงมา
โอ้ หวังว่าจะได้นะ ปัก gem สีม่วงแล้ว basement ไป ได้โอบของมันไปแล้ว
โอเค
success กูลงเร็ว ไปดิอือ
เอาวันด้า
มาแล้วแม่
อ๋อหล่นมาเลย
ได้ไหม
ประตูมันปิด ยังอยู่กับผมอยู่
โอเค ได้ว่ะ โอ้นี่ถ้าไม่ใช่วันด้านะ
แม่งเลยเราต้องวิ่งฝ่ามาอีกรอบหนึ่งซึ่ง
วิ่งฝ่ามาคือมึงฝันร้ายเลย
แม่งเอ้ย
โอเค อีก3 วันจะฤดูหนาวซึ่งฤดูหนาวเราออกทะเลไหวป่าวะ
ไอเชี่ย Badger จะมาทำไงดีวะ
นั่นสิแต่ badger มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะ
แต่สภาพผมไม่ไหวแล้ว
ขึ้นมากันก่อนขึ้นมากันก่อน
cover ก่อนตอนนี้ตอนเย็น
แล้วเอาไงกับ badger เดียวเนี่ย
เคลียร์ Badger เคลียร์ Badger ก่อน
หยุดหยุดหยุดกู
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวแม่งเดินไปบ้าน
แล้ว badger มัน despawn ไหมคือแบบพวกบอสอะปล่อยไปสักพักมันจะ despawn ไปเองใช่ไหมล่ะ
ถ้าใน mod นี้มันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ไอเชี่ย Badger ไม่น่าอย่างนั้นมันน่าจะเสี่ยงเกินไปเพราะว่า
เราเห็น badger เกือบทุกฤดูเลย
ใช่เพราะมันยิ่งมี mechanic ที่หาวแล้วหลับอ่ะแม่งก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยแหละว่ามันจะอยู่เกินฤดูได้อ่ะ
ระยะหาวมึงไกลมากอ่ะ
แม่งโคตรดากอนเชาอ่ะแต่ถือว่า success
คือแบบแม่งลำบากแค่ตอนผ่านไปหามันอะเส้นทางไปหามันอะ
เออ เอาจริงๆนะคือถึงจะบอกเลยว่าผมไปดู spoil แบบ fight ของมันมาแต่ต้องยอมรับเลยว่าไอ้เหี้ยเป็น fight rework ที่ ชอบมาก
ดีมากอะดีมากดูมีกิมมิกอะ
เออ คือมันเหมือนแบบเราแบบต้องตีบอสแบบต้องทำให้บอสแบบเปิดช่องโหว่มีจุดอ่อนเออ
คล้ายๆเหมือนใน Hollow Knight ไงที่แบบมันจะมีบอสแบบเนี้ย เนี่ยเสียง badger ชัดแล้วนะ
ใช่ใช่ชัดอันนี้ชัด
เดี๋ยวต้องออกจากตรงนี้ปะ
ออกไป arena เราเลยออกไป arena เราเลย
อีกรอบหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วทางนี้ทางนี้นี่
ระวัง
พูดเร็วมากบอกเลยตรงเนี้ย
เออเอ้ย หวดหวดหวดโอ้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 เฮ้ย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 
ป้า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 ลื้มลืมลืมเลยลืมใช่ไหม
โอ ป้าลืม step โอ้ยจึ๊บหลบอ้าไม่โดนแต่ป้าก็ตาย
เดี๋ยว
ทันใดนั้นเดท
สับปะรด
เฮ้ยป้าจังหวะนี้วับมันชึบ
มันหันมาฟัง เออคือป้าอุ้ย
บอกเลย อุ้ยโดน
โดน
ต้องวิ่งดีๆป้ารอดนะเด็ก ใครกูอีกแล้ว
ใคร ป้า
จังหวะนี้มันจะ อยู่หลังมันยังไงแล้ว
เออไอ้เจ้ากูลืม
โดนทีฟรีอีกแล้ว เงย
บีบแทงบอก ไอ้สัตว์เอ้ย
จะตายแล้ว ใครป้าอีกแล้ว โอ้เฮ้ย
ป้าป้าโดนป้าอือหือหลบแบบดิจิตอล
โอ้โอ้โอ้ป้าเกือบตาย ตายอีกทีนึงอีกสองที่อีกทีเดียวเยี่ยมเยี่ยม โอเคเช้าพอดี
โอ้ได้เลย
โอเคได้อดอมเมนต์ด้วย
เออต้องทำต้นคริสต์มาสซะหน่อยแล้วไอ้เชี่ยผมบอกเลยนะไอ้ Adornment เนี่ยใน mod เนี้ยแม่งเหมือนยิ่งกว่ารางวัลความสำเร็จอะในช่วงเนี้ย
อ่ะ <laughs>
เดี๋ยวนะ
ต้นไม้เราปลูกไปยังวะยังไม่ได้ปลูกใช่ไหมหรือปลูกแล้ว
ยังไม่เคยปลูกครับน่าจะยัง
โอเคนะครับเดี๋ยวเก็บของอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับเอา Iridescent Gem เนี่ยไปใส่ไว้ที่
โอเค
Ancient Archive เนี่ยเตรียมองค์ประกอบสู่อีเวนต์จบเกมนะครับโอจะไปด้วยไหม
ลงไปทั้งคู่แหละแต่ผมขอเยียวยาตัวเองก่อนเอาวัวไปด้วย
อ่ะพี่เอา Iridescent Gem มาละมันได้ของเยอะเปล่าวะมันได้เป็นบูปินหรืออะไรอย่างงี้ใช่เปล่าวะ
มันได้เป็นบูปรินครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก2วันนะครับฤดูหนาวกำลังใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมรีบไปเก็บหญ้าก่อนฝากโอเก็บไอ้รูแพนให้หน่อย
แม่งไม่มีผักในกล่องเลยเฟิร์สจะอดตายแล้ว
เวิร์ดอดตาย gaming อ่ะนี่พี่เอามาแล้วพี่เอาหญ้ามา80อันโอ้
ขอบคุณมากเลยครับเก็บเผื่อใส่อยู่ในกล่องก็ได้
นี่ในกล่องนี้ก็มีหญ้าอีกนะตรงนี้
โอเคโอเค
ไอ้แค่กล่อง rare drop ที่มีหญ้าหญ้าคือ rare drop นะครับทุกคนจำเอาไว้เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราทำ skull chest เนี่ย skull chest มันกี่ช่องวะ
ไม่รู้สิ
ลองไหม
ลองทำมาก็ได้นะเพราะว่าลองทำของดีของดี teleport อย่างนั้นลองทำก็ดี
เดี๋ยวนะมันใช้บอร์ด3 Nightmare Fuel 4แล้วก็ฟอสซิล2ว่ะตายแล้วไม่น่ามีพอว่ะ
อ่า ไม่น่าพอป่ะ
โอ้โหเรามี1ยังไงเดี๋ยวเราต้องลงไปขุดอยู่แล้วแหละไปเดี๋ยวลงไปขุดด้วยเลย
ไปวันนี้ได้แหละเพราะมันเหลืออีก1 วันเอาของกันหนาวไปด้วย
โอเคโอ้โหกล่องเต็มแล้วอ่ะกูทำ skull chest เพิ่มเลยแล้วกันนะโอเคเรียบร้อยโอ้
อิ่มอิ่มเลยอะ
กล่องเยอะสะใจจริงๆ
Iridescent Gem ได้แล้วใช่ไหมฮะ
เอามาแล้วอยู่นี่โอเคอาหารมาโอเคครับพร้อมแล้วไปรีบเลยมาสุดท้ายเอาอะไป
โอเคโอเค
คราวเนี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างแบบวุ่นวายมากขึ้นใช่ป่าวะ
ใช่ข้างในก็คือเนี่ยก่อนที่เราจะใส่พลังงานอ่ะ
อ่ะ
เราต้อง แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันอันไหนวะไออันที่
มันมีวิธีกดอยู่อ่ะมันต้องมั่วก่อนป่ะงั้นอันดับแรกถ้าเอา safe สุดอ่ะเราต้องไปตีไอ้พวกหุ่นก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ปัญหาที่ผมพูดคือมันมีสามบูปิน
อ่ะ
ผมไม่รู้ว่าอันไหนที่แน่ๆอีกสองอันเป็นบูปินเดคอเรชั่นอ่ะ
จริงไหมเนี่ยโอ้โหกูลงไปขนาดนั้นกูเพื่อเอา decoration นะงั้นใส่เลยนะ
ใส่เลยก็ได้
เฮ้ยอุ้ยหนาว
ไอ้เชี่ยหนาวแล้ว
เราอาจจะไม่มีเวลาระเหยงั้นใส่เลยนะ
ใส่เลยก็ได้
ไป
ไฟติดแล้ว
Active Ancient แล้ว
เราต้องไปหาเครื่องอันนั้นก่อนมันจะมีเครื่องที่เหมือนกับเอามาใส่เป็น key เพื่อเล่น puzzle อ่ะ
โอเค Seal portal ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องนี้เครื่องมันอยู่ไหนวะปกติมันจะเป็นเครื่องเหมือนไอ้ใช่ให้ผมพูดยังไงแล้วมันหน้าตาเหมือนน้ำอัดลม <laughs> เหมือนเครื่องกดน้ำอัดลม
ผมเคยเห็นอยู่เว้ยกูเคยเห็นอยู่ มันน่าจะอยู่รอบๆนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่แต่แอร์ใครมึงมีแค่เนี้ยมันอยู่ไหนวะ
หรือว่ามันจะไม่มีวะเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ป่ะยังไงก็ต้องมีป่ะ
แต่เดินไปเดินเดินไปเดินมาไม่เห็นอะไรที่มันไอ้นั้นเลยนะเดี๋ยวนะ
โอเคพี่รู้แล้ว จบคลิป